โรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสราชบำรุง ตั้งอยู่เลขที่ สิบสาม หมู่ สาม ถนนเดือเจริญ ตำบลวานรนิวาส อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สาม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีห้องเรียนทั้งหมด สี่สิบสี่ ห้องเรียน จัดรูปแบบการสอนออกเป็น สาม แบบ คือ ห้องเรียนปกติ ห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี และห้องเรียน เอ็ม เอส ข้อมูลบุคลากร โรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสราชบำรุง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น เก้าสิบสอง คน และมีนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คน ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารงานโดยผู้บริหารมืออาชีพ นายวรวิทย์บุญภูล ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายธนาชาติจันปุ่ม ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน บริหารงานฝ่ายวิชาการ นางพิไลรัตน์พรหมวัง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน บริหารงานฝ่ายบริหารงานบุคคล นางสาวบาหยันภารเวศ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน บริหารงานฝ่ายบริหารงานทั่วไป การดำเนินงานโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ของโรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสราชบำรุง หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้ดำเนินการ โครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ เป็นปีที่สอง มีกลุ่มเป้าหมาย เป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และทางโรงเรียนได้มีการแต่งตั้งกรรมการ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ตามแนวทางโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบอย่างต่อเนื่อง สอง โรงเรียนจัดทำแผนการดำเนินงาน และโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ สาม ผู้บริหารสถานศึกษาและครูได้เข้าร่วมการอบรมเกี่ยวกับโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ และขยายผลให้กับครูและบุคลากรในโรงเรียน สี่ โรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตรโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ห้า ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เข้ารับการอบรมเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ ตามแนวทางโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ หก ดำเนินการคัดเลือกนักเรียนจากผลการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เพื่อเข้าร่วมโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ เจ็ด จัดตั้งและดำเนินการจัดการเรียนรู้ ตามแนวทางโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ เปิดโอกาสให้นักเรียน เรียนรู้วิทยาศาสตร์แนวใหม่ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ตามวัย เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน ตามความพร้อม เผชิญทุกความเปลี่ยนแปลงในอนาคต และสร้างโอกาสให้นักเรียนพัฒนาตนเองอย่างมีความสุข แปด มีการจัดทำสารสนเทศของโรงเรียน โดยการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ผ่านทางเว็บไซต์ และ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน เก้า ครูผู้สอนได้รับการพัฒนาศักยภาพ ด้านการจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสราชบำรุง ได้ดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ โดยการพัฒนาทักษะที่จำเป็น ต่อการดำรงชีวิต พร้อมทั้งปลูกฝังความเป็นนักวิทยาศาสตร์ และนวัตกรรมสร้างสรรค์ เพื่อให้เกิดทักษะขั้นสูง ผ่านกิจกรรมที่เน้นการลงมือทำ แก้ปัญหา และพัฒนาตนเองอย่างมีความสุข